สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ AeAon Land42 อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเอออนพามาชมที่ดินสวยแปลงเล็ก 200 ตารางวา 200 ตารางวาอยู่ด้านหลังเอนี่เองนะคะ 200 ตารางวา สวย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 ๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆเพิ่งรังวัดเสร็จไปหมาดๆเมื่อ 2-3 วันเองนะคะ เมื่อ 2-3 วันเองนะคะนี่ นะคะ วันนี้จะพามาชมนะคะที่ดิน 200 ตารางวา แปลงเล็กสวยๆนะคะ เดี๋ยวเอขออนุญาตนะคะ แชร์ <laughs> ขออนุญาตแชร์นะคะ เป็นธรรมเนียมนะคะ นี่ขออนุญาตให้ดูชมที่ดินก่อนนะคะนี่ก่อนที่เอจะพาไปชมนะคะนี่สวัสดีนะคะ คนที่เข้ามานะคะเอขออนุญาตแชร์นะคะ ขออนุญาตแชร์สักครู่สักครู่ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งอดใจรอ อดใจรอก่อนนะคะ สักครู่ สวัสดีค่ะพี่ดุดดาวคนสวยนะคะ พี่ดุดดาวคนสวยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอออนด้วยนะคะเอขออนุญาตแชร์สักครู่เดียวนะคะ นี่สักครู่สักครู่นะคะ ก่อนที่จะไปชมที่ดินจริง นะคะ ขออนุญาตแชร์ปึ๊บปึ๊บ สักครู่นะคะ สักครู่สักครู่ นะคะ นี่ ขออนุญาตแชร์ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ สวัสดี สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ วันนี้พามาดูที่ดินแปลงสวย นะ ที่ดินแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะคะ200 ตารางวา นะคะ สักครู่สักครู่ นะคะ สวัสดีนะคะ คนที่เข้ามาด้วยนะคะ วันนี้เอพามาชมที่ดินแปลงเล็กนะคะ200 ตารางวาอยู่ที่ 400,000 บาท สวัสดีน้องแอมมี่นะคะ วันนี้พามาชมที่ดินสวยปรับแต่งเรียบร้อยแล้วก็เพิ่งรังวัดแบ่งแปลงไปเมื่อ 2 วันนี้นะคะ ปักหมุดอะไรเรียบร้อยนะคะ นี่เป็นที่ดินแปลงเล็กนะคะ ใครที่มองหาที่ดินนะคะ ปลูกบ้านหลังเล็กนะคะ แล้วก็ทำสวนเล็กๆ เป็นเกษตรพอเพียงหรือสร้างบ้านนะคะ ตรงนี้เหมาะมากนะคะ น้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ น้ำไม่ท่วมด้วย สวัสดีอาจารย์มานิตนะคะ วันนี้พามาชมที่ดินแปลงเล็ก สวยมาก สวยมากๆนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 20 เมตร 20 เมตรนะคะ ยาวหรือว่าลึกอยู่ที่ประมาณ 40 เมตรนะคะ สวยมากนะคะ แปลงนี้แล้วก็ด้านข้างนะคะ เป็นกล้วยนะคะ เป็นสวนกล้วยนะคะ สวยๆนะคะ นี่นะคะ ปรับอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนี่แปลงนู้นสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ วันนี้เอพามาชมที่ดินแปลงเล็ก200 ตารางวาราคาเพียง 400,000 บาทนะคะ น้ำไฟถนนพร้อมนะคะนี่นะคะ แล้วนะคะแถวนี้นะคะมีปลูกบ้านนะคะแล้วด้วยนะคะอันนี้เพิ่งปลูกใหม่ ๆเลยนะคะ นี่นะคะและด้านหลังนะคะ ด้านหลังเดี๋ยวพาไปชมนะคะ ตรงนี้ติดถนนเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะถนนกว้างอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรนะคะ 6 เมตร แล้วก็ตรงไปเนี่ยก็คือจะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เข้ามาใกล้ๆเอง ใกล้ๆเองนะคะ ห่างจากถนนมาลัยแมนถนนเมนหลักนะคะ เพียงประมาณ 2 กิโลเท่านั้นนะคะ มีไฟ ถึงแล้วมีน้ำถึงแล้วนะคะ นี่มีเพื่อนบ้านมีหมู่บ้านเห็นไหมคะนี่แล้วก็ด้านหน้านี่ก็เป็นบ้านคนที่เพิ่งสร้างนะคะ มีสวนด้านหลังเป็นนานะคะ เป็นทุ่งนานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนอาร์ตนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอออนหน่อยนะคะ วันนี้พามาชมที่ดินสวยนะคะ นี่เป็นทุ่งนานะคะ ตอนมาก็จะเขียวขจีนะคะ นี่เป็นถนนสาธารณะกว้างประมาณ 6 เมตรนะคะอันนี้มีบ้านคน นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเจ้าของที่เพิ่งมาปรับแต่งอะไรเรียบร้อยนะคะนี่ ตรงนี้มีบ้านคนมีเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นทางหลีพาออกไปชมนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ปรับแต่งเรียบร้อยเพิ่งรังวัดแบ่งไปเมื่อ 2-3 วันเองนะคะ นี่200 ตารางวานะคะ สวยงามมากนะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากถนนค่ะลูกค้าค่ะ อันนี้แปลงนี้นะคะ นี่มีเพื่อนบ้านมีไฟนะคะพร้อมถนนอยู่นี่ประมาณ 6 เมตรนะคะ 6 เมตรได้เดี๋ยวเอจะพาเดินไปด้านหน้านะคะ นี่เดินออกมานิดเดียวเองค่ะนี่นะคะขับรถมีเพื่อนบ้านนะคะรายล้อมเนี่ยค่ะ มีบ้านคนนะคะ แล้วก็ห่างจากถนนมาลายแมนไม่ไกลเลย ไม่ไกลเลยใกล้ๆนะคะ นี่เดินมาก็เป็นถนนคอนกรีตแล้วนะคะ เข้ามาจากถนนเมนไม่ไกลนะคะ ประมาณ 2 กิโลเข้ามาตรงนี้นิดเดียวนะคะ พอเข้ามาทางหลวงชนบทนะคะ เป็นเหมือนทางเข้าหมู่บ้านนะคะ เข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดเดียวถึงเลยนะคะ นี่เป็นถนนคอนกรีตยาว นะคะ มีหมู่บ้านนะคะ มีไฟ นะคะ นี่มีไฟฟ้าครบนะคะ นี่เป็นถนน นี่ค่ะลูกค้าขาลูกค้าขาสวยไม่ไหวจริงๆแปลงนี้นะคะ สวยมาก นะคะ นี่มีถนนเข้าไปนะคะ นี่ค่ะรถเอจอดอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่เข้าไปไม่ไกลถึงที่เลยนะคะ มีน้ำมีไฟพร้อมนะคะ แปลงนี้สวยจริงๆนะคะ เป็นที่ดินแปลงเล็กสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการหาซื้อที่ดินแปลงเล็กปลูกบ้านทำงานการเกษตรนะคะ ตรงนี้เหมาะนะคะ เหมาะมากนะคะ ใครที่อยู่กรุงเทพนะคะ แล้วโอ้โหรู้สึกมันแออัดเหลือเกิน หรือว่าโควิด เหลือรังเหลือเกินอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถนะคะมาชมที่ดินแปลงนี้ได้นะคะ แปลงสวยๆนะคะ นี่เอาไว้หลังเกษียณนะคะ หลังเกษียณก็สามารถมาอยู่ได้นะคะ หรือว่าไม่อยากอยู่ชุมชนแออัดตรงนี้เหมาะนะคะ ตรงนี้บ้านสวยๆเลยนะคะ อันนี้มีคนเพิ่งมาซื้อที่เพิ่งมาปลูกบ้านใหม่นะคะ ใครที่สนใจแปลงนี้ติดต่อเอมาด่วน ติดต่อเอมาด่วนอยากจะบอกว่าที่ดินแปลงเล็กไปไวมาก ที่ดินแปลงเล็กไปไวมากนะคะ มาคุยรายละเอียดได้นะคะ เข้ามาคุยรายละเอียดได้นี่มีเพื่อนบ้านนะคะ ที่อยู่ตรงนี้สวยงามนะคะ ปรับแต่งอะไรเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ คุณแม่ละออนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหลาน น่าจะเป็นหลานนะคะ นี่ที่ดินอยู่แปลงนี้ นะคะ นี่ สวยงามนะคะ สวยงามมากนะคะ แล้วก็โอนนะคะ ค่าโอนค่าอะไรนะคะ ฟรีนะคะ มีน้ำมีไฟพร้อมแปลงนี้ถือว่าสวยมากใครที่สนใจเออยากจะบอกเลยว่าติดต่อเอมาด่วนเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ อย่างที่เอลงคลิปทุกคลิปเนี่ยแปลงเล็กจะไปไวมากจะไปไวมากนะคะ นี่สวยงาม นะโอเคเอจะทิ้งเบอร์ไว้ที่หน้าไลน์นี้นะคะ ใครสนใจอยากมาชมที่ดินจริงนะคะ ติดต่อสอบถามนะคะ โทรมาหาเอได้เลย โทรมาหาเอได้เลย ให้ดูอีกรอบนึง นะโอเคขอบคุณหลายๆ คนที่มาดูคลิปนี้แล้วก็ติดตามเอทุกคลิปนะคะ ยังไงเอวันนี้ขออนุญาตไปก่อนเพราะว่ามีแปลงอื่นอีกนะคะ ยังไงรอชมแปลงสวยๆอีกได้นะคะ โอเค วันนี้เอขออนุญาตไปก่อนบ๊ายบายนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ